สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเมืองสวนปาล์มนำกันค่ะ บางคนเพิ่นบ่เคยเห็นสวนปาล์มเพิ่นอยากเมืองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองนำกัน นี่ค่ะสวนปาล์ม นี่สวนปาล์มสิอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ต้นปาล์ม บางคนเพิ่นบ่เคยเห็น เดี๋ยวสิพาเมืองคนเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะวิธีเขาเอาปาล์มนี่ นี่ นี่ มันวิธีเขาเอาปาล์มค่ะ เป็นตายากบ่พ่อแม่พี่น้องกลัวสิได้แต่ละลาย นานลงมาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องไล่ปามพอลงมามันก็จะอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ไล่ปาม ไล่ปามก็ไล่บางไงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คนแบก นี่ คนแบกเห็นบ่ค่ะพี่น้อง มีคนเกี่ยวมีคนแบก
เบิ่งไล่น้อยไล่ไงเบิ่งเอา
นี่ค่ะ พุ่น แบก ปาล์มนี่เขาก็เอาไปเฮ็ดน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมัน น้ำมันที่เขาเฮาใส่อยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันก็สิมีลายน้อยลายใหญ่ผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวนปาล์ม บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ พุ่น มาจัดให้พี่น้องตามคำขอ โล่งแล้วพี่น้อง เมืองเป็นตะงายเนาะพี่น้องเนาะ เมืองเขาเกี่ยวเป็นตะงายตะงายแต่เจ้าของไปเกี่ยวคือเกี่ยวบ่เป็นบ่นี่ มือกล้องก็บ่เที่ยงปานใด มือใหม่
เวลา1,000 โลจังได้700
<laughs>
เกี่ยวกับตาย
เอ้ยรอดไป ใส่มีดหรือใส่อะมา
อยู่พุ่น
เกี่ยวให้ได้1,000 โลยังสิได้เงินเขา700ยังแบกขึ้นรถอีก เอาไปส่งให้ฮอดบ้าน
นี่
700
เกี่ยวลงแล้วต้องเอาขึ้นรถอีกเด้พี่น้อง ต้องเอาไปส่งเขาอยู่ร้านพุ่น บ่มันเกี่ยวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พู้น ลงมาก็มีแต่ลายใหญ่ๆ พู้น ลายปาล์ม
มีสูงกว่านี้อีกอยู่
<laughs> นี่ยังถือว่าบ่สูงว่าซั่น คนเกี่ยววะ ไปเจอ พู้น บางหม่องก็สูงกว่านี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ
ขอไอ้ 4 เมตร 2 ท่อน 3 ท่อนนี่แหละ
คนเกี่ยวเพิ่นว่าบางหม่องก็ตะขอ 4 เมตร 2 ท่อน 3 ท่อนจั่งสิถึงว่าซั่น นี่ก็ถือว่าบ่สูงปานใด
นี่ก็ประมาณ 4 เมตร 5 เมตร
เอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่จ้ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องใหม่นำแน่เด้อจ้า พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ